อาจารย์ก๊อฟนะคะเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะเปิดสาขาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาน้องๆคิดเห็นว่ายังไงคะ
อาจารย์คะมันเรียนเกี่ยวกับหยังคะอาจารย์ สาขาอาจารย์สิเปิดใหม่หั้นนะ
เออ
เรียนไปเฮ็ดหยังคะอาจารย์ สาขานี้นะ
อืม
จบไปสิได้งานหยังเฮ็ดจั่งซี้แหม
อืม
มันเป็นความหมายว่าจั่งใดครับ
อืม เราต้องกลับมาคิดกันแล้วนะคะว่าการบ้านของเราคือการ สื่อสารกับนักศึกษาแล้วทำยังไงให้เขารู้ว่าสาขาเราเรียนแล้วจบมาทำอะไร
โอ้แห้ง
อาจารย์คะวิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยานี่เรียนเกี่ยวกับอะไรคะแล้วเรียนแล้วจะไปทำอะไรคะอาจารย์
ก็โทษที่คืออย่างเงี้ยเวลาทั้งสองวิชาเนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียกว่าสังคม แต่จริงๆแล้วก็คือคน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าสังคมเนี่ยเรามองไม่เห็น
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ที่เราเห็นคือคนนะเราจะเห็นสังคมก็ว่า คนมาอยู่กันได้ยังไงเป็นกลุ่มนะมีความสัมพันธ์กันยังไงนะแล้วก็คล้ายๆว่ามีการโต้ตอบกันไปอยู่กันยังไงความเป็นอยู่อะไรต่างๆถามว่าต่อว่าเรียนไปทำไมผมคิดว่าอันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องเข้าใจว่าคนอยู่ด้วยกันได้ยังไงใช่ไหมเป็นญาติกันพี่น้องกันอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่ากลุ่มก้อนที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วไอการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์หลายๆอย่างใช่ไหมความสัมพันธ์ที่มันทั้งซับซ้อนใกล้อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าวิชาพวกนี้จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมคนเนี่ย อยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลอะไรต่างๆด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆ แล้วก็ มากกว่านั้นเองก็คือว่าเราจะสามารถทำให้คนอยู่ด้วยกันเนี่ย คล้ายๆแบบ อย่างสันติได้ไหมหรืออยู่ด้วยกันโดยการมีการแบบแบ่งปันกันได้ไหมอะไรเงี้ยเอื้อเฟื้อกันได้ไหมอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะดีมันคือถ้าเรียนไปเนี่ยเราถ้าเราเรียนเนี่ยเราจะเข้าใจเกี่ยวกับคนมากขึ้น
ค่ะ
แล้วซึ่งก็พอเราเข้าใจปุ๊บเราจะไปต่อไปทำอย่างอื่นเนี่ยนะที่ไปจะต่อยอดหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
มันก็จะง่ายขึ้น
ค่ะค่ะ สงสัยว่าที่อาจารย์สอนหลักสูตรสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาที่จุฬาเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเนี่ยส่วนใหญ่ จบมาไปทำงานอะไรกันบ้างคะอาจารย์
โอ้สารพัดเลยนะ
ค่ะ
คือเอาตั้งแต่แหละเป็นครูนะฮะเป็นครูอาจารย์ครูโรงเรียนเป็นอาจารย์มหาลัยต่างๆ
ค่ะ
ไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็มีนะฮะหรือไปทำอย่างอื่นเยอะแยะนะฮะบางทีอย่างเช่นไปเป็น
ค่ะ
ไกด์
ค่ะ
นะฮะหรือว่าแม้กระทั่งพวกที่ไปทำ ธุรกิจก็มี เพราะว่าพอเราเข้าใจคนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าใจว่าเราจะติดต่อพูดคุยกับคนยังไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเราเข้าใจว่าโอเค คนที่มันต่างวัฒนธรรมกัน
ค่ะ
จะติดต่อกันยังไงอะไรต่างๆทำไมเราคิดไม่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
และถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปติดต่อสัมพันธ์เขาเราจะต้องเริ่มจากอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่าแม้กระทั่ง เดี๋ยวนี้มนุษยวิทยาโดยเฉพาะในยกตัวอย่างในอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
เอาถูกเอาไปใช้ในเรื่องธุรกิจเยอะมากเลยเพราะว่าคนที่มาจากต่างสังคมต่างวัฒนธรรมเนี่ย
เยอะอืม ค่ะ
ในทางธุรกิจคือสมมติว่าคุณไปเรียนธุรกิจไปเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้สอน
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมแต่ในทางมนุษยวิทยาเราสอน
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงคนที่มันต่างวัฒนธรรมกันต่างภาษากันเราจะติดต่อพูดคุยสื่อสารกับเขายังไงผมคิดว่าอย่างอเมริกาตอนนี้เนี่ยมนุษยวิทยาถูกใช้ในธุรกิจแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยต่างๆ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะต้องขอบคุณมากนะคะค่ะนี่เป็นความเห็นเบื้องต้นของอาจารย์
ยาที่ธรรมศาสตร์มาเนี่ย เนื้อหาเกี่ยวกับสาขาวิชานี้เรียนอะไรบ้างคะอาจารย์
เนาะคือผมไม่ได้อย่างนี้อาจารย์ผมไม่ได้บอกให้ตัดทิ้งเพียงแต่ว่า
คือในทาง ศาสตร์ทางมนุษยวิทยานะครับแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้ในการศึกษามนุษย์และ
ถ้าอาจารย์คงไว้ ผมว่ามีคนมาสอน
ค่ะค่ะ
วัฒนธรรมนะครับแต่ว่าเป็นศาสตร์เป็นวิชาที่เรียกว่าทะเยอทะยานมากที่สุดเพราะว่าต้องการจะเข้าใจแล้วก็ศึกษา
แต่ถ้าสมมติว่าถ้าตัดทิ้งเลย
ค่ะ
มนุษย์ในทุกด้าน
มันก็จบ
ค่ะ
เลยนะครับนี่โดยเนื้อหาของ
เข้าใจไหมใช่ไหม
ค่ะ
มนุษยวิทยาเลย
แต่ถ้าอาจารย์
ค่ะ
ครับ
คงไว้คือวิชาอะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์จะคงไว้ผมไม่มีปัญหา
ค่ะ เออ แล้ว เท่าที่ผ่านมา
แต่อาจารย์ต้องหาคำตอบ
นักศึกษาที่จบที่ธรรมศาสตร์เนี่ยไปทำประกอบอาชีพอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับในทางมนุษยวิทยาเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องยอมรับว่าเราเป็นสาขาวิชาซึ่งไม่ใช่วิชาชีพนะครับใน
อ๋อ
ค่ะ
แง่ที่ว่าถ้าคณะอื่นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าจบแล้วจะไปทำอะไรเลย
ก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะ
หรืองั้น
ค่ะ
ครับเพราะว่าเราเป็นวิชาซึ่ง
อาจารย์ไม่ต้องอยากจะวิทยา อาจารย์ก็เอาเป็นวิชา
ศึกษามนุษย์นะครับแล้วก็
ค่ะ
เฉพาะ
ค่อนข้างกว้างมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในวิชาแบบเนี้ยเป็นวิชาซึ่ง
การค้าชายแดนแล้วกฎหมายชายแดนอะไรพวกนี้เลยแบบเฉพาะไปเลย
จะทำให้นักศึกษาเนี่ยแม้ว่าอาจจะไม่รู้ว่าจะจบไปทำอะไรแต่ว่า
ใช่ไหม ทำไมอาจารย์ต้องไปเอาวิชา
ค่ะ
ในช่วงระหว่างที่เรียนเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ว่าเขาเนี่ยสนใจอะไรแล้วก็
ซึ่งเราไม่เรียน ก็ มุ่งเป้า
ค่ะ
ชอบอะไรนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาสามารถเอาไปจัดการกับในสิ่งที่เขาชอบได้สามารถไปทำงาน
ค่ะ อืม
ในวิชาที่เขาชอบได้นะครับแล้วก็สามารถปรับใช้ได้ทุกเรื่องครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อดีจังเลยนี้ถ้าอาจารย์มองในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมเนี่ยความจำเป็นต่อการเรียนสาขาสังคมวิทยาและมนุษย วิทยาเนี่ย
ครับ
จำเป็นมากน้อยเพียงใดคะ
ครับคือที่นครพนมเนี่ยที่จริงจุดเด่นสำคัญของเมืองนะครับก็เป็นเมืองซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ในแง่ที่ว่ามีผู้คนซึ่งหลากหลายมากในการที่มาอยู่แล้วก็ตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยไอ้ทางนครพนมเองก็เปิดมากขึ้นที่ทำให้คนเนี่ยเคลื่อนย้ายไปมามาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในส่วนเนี้ยในทางมนุษยวิทยาเนี่ยสำคัญแล้วก็จำเป็นมากเพราะว่ามันเป็นวิชาซึ่งทำให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้งแตกต่างจากตัวเองและก็เหมือนกับตัวเองเรื่องการที่เข้าใจเรื่องนี้ผมคิดว่าจะทำให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับแล้วก็สามารถอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่นี้อย่าง
ค่ะ
เหมาะสมทีเดียวครับ